ขอบคุณนะครับสื่อมวลชนนะครับทุกแขนงนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับ ขอบคุณทีมงานผู้นำชุมชนนะครับตั้งแต่วันที่สาม เป็นต้นมานะครับที่เราเริ่มมีงานพิธีเปิด ขณะนี้นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านประธานในพิธี ท่านสุภสิทธิ์กเจริญยศได้เดินทางมาถึงบริเวณอนุสาวรีย์เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับท่านธนชัยทวีปนะครับกำลัง นำท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านสุภสิทธิ์กเจริญยศนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านสุภสิทธิ์กเจริญยศครับเดินทางมาถึง บริเวณหน้าอนุสาวรีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สักครู่หนึ่งจะเข้าสู่พิธีวางขันหมากเบง และพิธีประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับ เดี๋ยวให้ท่านประธานพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเข้าสู่การประกอบพิธีนะครับขออนุญาตนำเรียนกำหนดการคร่าวๆดังนี้ครับเมื่อเคลื่อนกระบวนเข้าสู่ อนุสาวรีย์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านนายอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับท่านธนชัยทวีปนะครับจะเป็น ผู้แทนนะครับเป็นตัวแทนพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ รดน้ำขอพรจากท่านรองผู้ว่าราชการ จังหวัดอุบลราชธานีครับท่านสุภสิทธิ์กเจริญยศนะครับ หลังจากนั้นนะครับพิธีกรจะเรียนเชิญท่านประธาน บนเวทีนะครับ และลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ ท่านผอ.สำราญทองทวีนะครับ รวมทั้ง ท่านกำนันทั้งสี่ตำบลนะครับ จะเข้ามาจากมาทำพิธีประกาศยกย่องเชิดชูเกียรตินะครับ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับ แล้วก็จะตามด้วย การกล่าวรายงานจากท่านนายอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ ท่านธนชัยทวีปกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมงานสืบสานประเพณีสดุดีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นท่านประธาน ในพิธีนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวเปิดงานและอำนวยพรให้พี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ แล้วก็พร้อมกับลั่นฆ้องสามลานะครับ หลังจากนั้นเราจะขึ้นไปประกอบพิธีนะครับ บนบริเวณข้างด้านบนของอนุสาวรีย์เป็นลำดับต่อไปครับ